คลินิกอยู่ในลาวบ่มีเครื่องช่วยหายใจทั้งที่คนประมาณ ห้า ถึงหก หมู่บ้านที่มาใช้ ในคลินิกนี้ แต่ว่าเวลาที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน เป็นลมหัวใจเฉียบพลัน ไม่มีเครื่องช่วยหายใจ ไม่มีเครื่องออกซิเจน โอ้โห ทุกคนคะ ฟังแล้วมันน่าเศร้า วันนี้นะคะ แพรวาบอกเลยว่าจะมาเล่าเรื่อง น่าเศร้านะทุกคน คือ ผู้ใหญ่ที่เคารพรักได้กระจากไปโดยกระทันหัน นั่นเองนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อจ้าบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทย ฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศนะคะ ที่เขามาติดตามรับชมรับฟังน้องแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมจ้ะทุกท่านคะวันนี้แพรวาจะมามาเล่าความในใจทุกคนเหตุเกิด เหตุการณ์ที่แพรวาจะเล่านี่เกิดขึ้นวันนี้เลย แล้วก็สดสดหอนๆเลยค่ะเนาะคือมีญาติผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะทุกคนที่แพรวานี่รักมาก ก็ถือว่ารักมากแหละ เพราะว่าก็คือแบบเห็นเห็นท่านตั้งแต่ยังเด็กๆ แล้วท่านก็เป็นเพื่อนของพ่อนะคะ ที่รักกันมากเลยแหละก็ว่าไปได้นะทุกคนและทีเนี้ยอยู่ดีๆอะเนาะออกนา ออกนาทุกคนเขาก็ออกกับแฟนเขานี่แหละ พอไปนั่งนะทุกคนก็นั่งพักผ่อนหย่อนคลายนี่แหละ อยู่ดีๆรู้สึกแบบหน้ามืดแล้วเป็นลม ทุกคนคะ ก่อนที่จะไปคลินิกอะ คนลาวยังมีความเชื่อแบบนี้อีกเหรอ คือเรียกเอิ้นขวัญทุกคน เอิ้นขวัญโดยไปเอาหมอหนึ่งนะคะหมอที่หมอหนึ่งที่หนึ่งเข่าเนี่ยทุกคนไปเอิ้นเอาขวัญแทนที่จะพาไปคลินิก ไปคลินิกทุกคนแล้วทีนี้ไปไปคลินิกไม่รู้จะทำยังไงเนาะไปคลินิกบอกว่าเราหวังว่าจะมีเครื่องช่วยหายใจ แต่สุดท้ายไม่มีเครื่องช่วยหายใจค่ะทุกคน ไม่มีเครื่องช่วยหายใจ ไม่มีเครื่องปั๊มหัวใจ ถ้าจะเอาไปในตัวเมือง ก็เอาไปไม่ทัน เพราะว่าบ้านแพรวาอย่างที่แพรวาบอกเนาะมันก็อยู่บ้านนอกอะทุกคนค่ะ แล้วคลินิกที่แพรวาเล่าเนี่ยคือบอกเลยนะคะ คลินิกที่รวมพลัง คนในหมู่บ้านหลายๆหมู่บ้านช่วยกันสร้างหรือว่าตั้งขึ้นมาโดยปัจจัยหลัก หรือว่ากองทุนหลักและก็ใหญ่ที่สุด อ่าผู้ที่สำคัญก็คือเป็นพระ ท่านหนึ่งนะทุกคนที่เพื่อนนะคะ อยากจะให้บ้านเกิดเมืองนอนของเพื่อนเนี่ยมีคลินิกหรือว่ามีอนามัยนะคะ ที่แบบว่าผู้ใดปวดหัวหรือว่าเป็นไข้แบบกระทันหันนะทุกคนแบบปวดหัวอ่ะเป็นแผลแบบถลอกอะไรแบบ เนี่ย ท้องเสียอะไรอ่ะคือสามารถจะไปรักษาได้แต่ที่สำคัญคือเวลาที่คนเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยคืออยู่ดีๆคนเป็นลมลงล้มชักแบบกระทันหันนะทุกคน คือเราไม่มีเครื่องปั๊มหายใจไม่มีเครื่องช่วยหายใจบอกง่ายๆก็คือ บ่มีออกซิเจนนั่นเองทุกคนค่ะ โอ้โหแพรวาฟังแล้วมันเศร้าอ่ะทุกคน นะเศร้านะทุกคนและเชื่อไหมคะว่าหมอ ที่ จะเรียกอ่ะมีหมออยู่ท่านหนึ่งนะในคลินิกอันเนี้ยถามว่าคลินิกใหญ่ไหมใหญ่แต่มีหมอแค่ท่านเดียว แล้วเวลาที่ไปรักษาเนาะ หมอท่านนี้ก็จะคิดค่าบริการเนี่ย สิบบาทไม่ว่าจะคนไข้เป็นอะไรก็แล้วแต่ก็จะคิดบริการสิบบาทเพราะว่า หมอท่านนี้ก็อาศัยแค่ อยู่กับช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะทุกคนอันนี้คือคลินิกที่ใกล้บ้านแพรวาที่สุดเลยนะ ก็เกาะเลยและก่อนอื่นนะทุกคนแต่ก่อนยิ่งไม่มีอะไรก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะ อ่าครูบาอาจารย์นะคะที่เพื่อนซอยเหลือ นะ และการที่เพิ่นอุปถัมภ์ค้ำชูให้อ่าคนในหมู่บ้านได้มีคลินิกนะพี่น้องเวลาที่เจ็บไข้ได้ป่วยแบบกะทันหันแต่ว่าเคสแบบกรณีแบบหนักๆอ่ะเหมือนพี่ชายแพรวาที่แพรวาเคยเล่าให้ไปเล่าให้ฟังนะคะว่าตกบันไดเนาะตกบันไดแล้ว เลือดอ่ะทุกคนเลือดค้างในสมอง เอาไปเย็บเอาไปอะไรแล้วแล้วก็ให้กลับมา ให้กลับมาที่บ้านแล้วก็มานอนรักษาตัวแล้วก็อาการแบบมึนๆงงๆก็เลยไม่ได้ไปส่งที่โรงหมอใหญ่โรงหมอใหญ่นะทุกคนโรงหมอใหญ่ที่แพรวาจะต้องไปนะก็คืออยู่ปากเซนะคะทุกคนทุกคนถ้าว่าอยู่ในตัวเมืองเนี่ยคือ บ่ต้องไปซะดีกว่าบอกง่ายๆซะอยู่ในตัวเมืองที่แพรวาอยู่เนี่ยคือแพรวาต้องไปปากเซเลยถามว่าปากเซกับเมืองที่แพรวาอยู่เนี่ย มันเป็นแขวงเดียวกันบ่แพรวาอยู่แขวงสาละวันนะทุกคนแต่ว่าแพรวาต้องไปแขวงอ่า ปากเซพี่น้องคะต้องไปอ่าแขวงปากเซนะเพราะว่าต้องไปรักษาอยู่หัน ก็ถือว่าดีที่สุดเวลาที่คนเจ็บเป็นอิหยังไข้แบบป่วยที่แบบว่าถึงขั้นแบบ อันนี้ล่ะก็ถึงขั้นแบบเออเราต้องไปรักษาที่แบบใกล้ๆอ่ะทุกคน ก็คือต้องไปปากเซนั่นเองและระยะเวลาที่จะไปปากเซอ่ะพี่น้องมันก็ต้องใช้เวลานานเติบนะคะแต่อันนี้คือไปไม่ทัน คิดดูค่ะ คนที่แบบว่าเหนื่อยกับการทำงานเนี่ย เหนื่อยกับการทำนาทุกคน ขึ้นจากหน้างานนะ ประมาณช่วงเที่ยงหรือบ่ายนี่แหละ ก็มานั่งพักกินข้าวทุกคนค่ะ มานั่งพักกินข้าว อยู่ดีๆ เมื่อยนะคะ นั่งอยู่ในเตียง เตียงอยู่ในฮ่มกกไม้นะคะ นั่งพักอยู่ฮ่มกกไม้อยู่ในเตียง แล้วอยู่ดีๆ หน้ามืดเป็นลม ล้มลงไป เมียกะพยายามแบบว่า เรียกสตินะทุกคนแบบเออซอยแล้วก็เอิ้นคนที่อยู่ในทุ่งไร่ทุ่งนามาซอยกัน และพอเขามากะดันเอิ้นกันใส่หม้อนึ่ง เอิ้นเอาขวัญให้ขวัญกลับมาใส่หม้อนึ่ง ทุกคนค่ะ คนที่หมดสติเป็นลมอ่ะ เขาคิดได้ยังไง แพรวางงมากเลย เขายังมีความเชื่อแบบนี้อยู่หรอ แทนที่จะพาไปหาหมอ แต่ทีนี้ก็เลยแบบว่าเออ เอิ้นใส่หม้อนึ่งสักพักแล้วนะ เอิ้นเอาขวัญใส่หม้อนึ่งสักพักแล้ว เอาไปคลินิก หวังว่าจะมีเคยเครื่องซอยหายใจ แต่สุดท้ายบ่มีพี่น้องคะ นี่แหละคือมันน่าเศร้าเลย เพราะว่าบ่ฮู้บ่เข้าใจว่า สิเฮ็ดจั่งใดนะ เอาจริงๆนะทุกคน ถ้าหากว่าแพรวาขอพูดตรงนี้เลยนะ อนาคตต่อไปวันข้างหน้าต่อไปนะ ถ้าชีวิตของแพรวาดีขึ้นกว่านี้ มีรายได้ ที่แบบว่าสามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้อะนอกจากตัวเองไม่ขัดสน หรือว่าในครอบครัวของแพรวาเนี่ย มีพอกินพอใช้ไม่ถึงขั้นว่ารวยอะไรมากมายก่ายกองขอแค่ครอบครัวไม่เป็นหนี้ ไม่มีหนี้ไม่มีสิน ไม่เป็นภาระของใคร ไม่สร้างความเดือดร้อนของใคร แพรวา กล้าพูดตรงนี้เลยว่า แพรวาอยากจะช่วยเหลือจริงๆทุกคน อยากจะ เฮ็ดให้บุคคลที่เพิ่นต้องการความหวังอะ ให้เพิ่นได้มีโอกาสทุกคนเชื่อไหมคะว่าแฟนของเขาเนาะคือบอกเลยว่าคู่สาสามีภรรยาคู่นี้เขาเป็นคนที่รักกันมากทุกคน ตั้งแต่อยู่กันมานะ เพราะว่านาของเขากับนาแพรวาเนี่ยใกล้กันติดกันเลยเอาจริงๆเลย แล้วเพื่อนเพื่อน อ่าลูกของเขาอ่ะก็เป็นเพื่อนกับแพรวานะทุกคนเรียนมาด้วยกัน เรียนมาด้วยกันแบบ สนิทกันมากอ่ะเอาจริงๆเลย ตั้งแต่ตั้งแต่เล็กจนโตนะ และเราก็เลยรู้ว่า ถ้าเราเจอเหตุการณ์แค่เป็นลมอ่ะ คือไม่มีแรงไง ปอดเราไม่แข็งแรง ปอดทำงานแบบหัวใจแบบหัวใจรั่ว ทุกคนหัวใจรั่ว แล้วก็ปอดแบบคนเหนื่อยเนาะเหนื่อยจากการทำนา บวกกับอากาศมันร้อนไง เขาก็แบบ เหนื่อยอะแพรวาคิดว่านะ ก็เลยเป็นลมไง เป็นวิงเป็นเวียนอะพี่น้องเป็นลมนะคะ หมดสตินะแค่หมดสติ แต่ว่าเราไม่มีเครื่องช่วยหายใจ ไม่มีเครื่องออกซิเจน ไม่มีเครื่องแบบว่าพยุงให้ปอดเราแข็งแรงอะเราอาจจะเสียชีวิตได้ไง อันนี้คือแพรวาคิดไปเองไง แพรวาก็เลยคิดว่านะ ถ้าแพรวา ดีขึ้นกว่านี้นะ แพรวาจะ ขอนะ ช่วยนะทุกคน แพรวาไม่ได้ขอจาก เอฟ ซี นะแต่แพรวาขอแค่ว่า แพรวาเนี่ย ถ้ามี เอฟ ซี ให้สนับสนุนดูแพรวาแล้วก็ติดตามหรือว่าอนาคตต่อไปนะ แพรวามีรายได้ มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้นะทุกคนแพรวาจะช่วยช่วยด้วยการ ซื้อเครื่องช่วยหายใจบริจาคให้กับคลินิกนี้เลยเพราะว่ายังไง อยู่ใกล้บ้านแพรวาอันนี้คือเหตุผลหลักเลยสองคือ สามารถใช้ได้ตั้ง หกถึงเจ็ดหมู่บ้านเลยนะทุกคน เจ็ดหมู่บ้านน่ะที่มารักษาหรือมาเวลาที่เป็นอะไรแบบเกิดอุบัติเหตุกระทันหันน่ะคือสามารถที่จะมารักษาเบื้องต้นได้อะทุกคนรักษาอาการเบื้องต้นได้ก่อนไม่ใช่ว่ารักษาแบบหายนะ อาการเบื้องต้นได้ก่อนแล้วเราค่อยขึ้นรถ ไปที่ปากเซก่อนนะทุกคนอันนี้คือเราอยากจะช่วยเขาไงคือเรารอความหวังแบบระยะใกล้ๆอ่ะใช่ไหมอย่างน้อยเรานั่งรถประมาณหนึ่งชั่วโมงอ่ะเรามาถึงคลินิกนี้แล้วทุกคนคะไม่ต่างอะไรจากที่เคสที่ น้องน้อยเนาะ เด็กลาวอ่ะทุกคนที่ส่งตัวจากหนองคาย มาที่กรุงเทพไงต้องใช้เวลาตั้งหลายร้อยกิโลอ่ะใช่ไหมคะหมอไทยเขายังนี่เลยอ่ะยังมีกำหนดการอันนี้แค่คนเป็นลมหมดสติไปอ่ะทุกคนแต่เราไม่มีโอกาสที่จะได้เขากลับคืนมา เอาที่พัดเอาที่อะไร ก็คือแบบ มันขาดออกซิเจนไงคนมันเหนื่อยมันหายใจไม่ทันนะทุกคนเราก็คิดว่าเราจะพาไปคลินิกอ่ะ ใช้เวลาในการเดินทางไปคลินิกก็ประมาณเกือบเกือบชั่วโมงอ่ะเออแต่ว่าช่วงนี้มันหน้าแล้งทุกคนถนนหนทางมันก็จะดีหน่อยมันมีฝุ่นก็จริง แต่ว่ามันจะบ่มีดินโคลนหรือว่ามันจะบ่มีขี้ตมเว้าเรื่องขี้ฝุ่นบ่ต้องเว้าถึงพี่น้องคะขี้ฝุ่นนี่บ่ต้องเว้าถึงค่ะดินไงกลุ่มนะคะก็คือสิฮู้อยู่แล้วเนาะถนนหนทางอยู่บ้านแพรวานะคะทุกคนทุกท่านอาจจะได้เห็นแล้วนะคะแพรวาเคยรีวิวให้ดูแล้ว ถามว่าถ้าชุดดำเนี่ย มันจะแปลงร่างเป็นชุดแดง แต่ถ้าชุดชุดสีขาวอ่ะมันจะแปลงร่างเป็นชุดสี ออกสีน้ำตาลไปเลยนะพี่น้องค่ะบ่ต้องเว้าถึงค่ะกระเป๋าทุกอย่างเนี่ยที่แพรวาไปเนี่ยมันเปลี่ยนสีหมดเลยกระป๋อมเปลี่ยนสีภายในพริบตานั่นคือถนนหนทางที่ไปบ้านแพรวาอันนี้เราก็คิดว่าเออ พอไประยะนี้แต่สุดท้ายคือไม่ทันค่ะทุกคนค่ะเสีย บอกเลยว่านะว่าเคสนี้มันน่าเศร้ามากตรงที่แบบว่า เขาแข็งแรงปกติ เดินได้ไปเป็น ไม่มีอะไรเลยทุกคนไม่ได้อะไรเลยนะ แค่ทำงานเหนื่อยแล้วก็เป็นลม แต่สุดท้ายเสียชีวิต โหแพรวาแบบแพรวานะ รู้นะ รู้จักพ่อนะ คือทำใจไม่ได้ทุกคนคือมันเสียใจมากเลยเรานึกถึง และเราก็ได้คุยได้ถามพ่อ พ่อบอกว่าไปคลินิกแล้ว ถ้าเรามีเครื่องช่วยหายใจ อาจจะรอด แต่ทีนี้เราไม่มีเครื่องช่วยหายใจ มันเลยเป็นให้แพรวาแบบ โอ้โห คลินิกเรามีพัฒนามาถึงขั้นนี้อยู่เหรอ พี่น้องคะ ทั้งที่คนในหมู่บ้านใช้กันอะเนาะเราไม่ได้หวังให้ใครช่วยนะ แต่แพรวาคิดว่าสักวันหนึ่งนะ แพรวานี่แหละที่จะช่วยพ่อแม่พี่น้องนะ คนที่ในหมู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันนะคะทุกคน ขอให้ชีวิตของแพรวานะ ดีขึ้นกว่านี้อีก ตอนนี้ยังมียังมีสิ่งที่อยากจะทำนะคะ พี่น้องนะคะ ก็คือทำเพื่อครอบครัวนี่แหละ นั่นเองนะทุกคน โอเคค่ะ ทุกท่านค่ะได้รับชมรับฟังคลิปนี้แล้วเนาะตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ มีความคิดเห็นแนวใดนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศนะคะ ก็เชิญคอมเมนต์สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้น้องแพรวานำเด้อค่ะ ขอขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ